ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สเปอร์พบแมนยูไร้เงาแรชฟอร์ด ดิอัลโลชูโรง คาดไลน์อัพผีแดงเกมคาราบาวครับกุนซือรูเบน อโมริมตัดสินใจดรอปมาคัสแรชฟอร์ดต่อไปในเกมพบสเปอร์ศึกคาราบาวครับรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังนักเตะไม่มีชื่ออยู่ในทีมบุกกรุงลอนดอน ทัพปีศาจแดงมีคิวเยือนถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในเกมฟุตบอลถ้วยใบเล็กประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ โดยพวกเขากำลังอยู่ในช่วงคึกสุดขีดหลังเพิ่งบุกปราบแมนซิตี้ สองต่อหนึ่ง ในเกมลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับขุมกำลังแมนยูชุดเยือนถิ่นไก่เดือยทองค่อนข้างจะฟูลทีม โดยมีชื่ออาเลนโดกานาโชกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง ส่วนแรชฟอร์ดไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วย ขณะที่เมสันเมาท์โมสิตลงสนามเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บ เช่นเดียวกับลุคชอที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกาย แต่จอห์นนี่อีแวนมีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ แม้จะเป็นเกมคาราบาวครับ แต่อโมริมคงไม่ปล่อยผ่านเพราะต้องการนำทีมประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักเตะ ดังนั้นไลน์อัพในแมตช์นี้อาจจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนาม ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า แม้ว่าโอนาน่าจะฟอร์มหลุดไปบ้าง แต่สำหรับเกมนี้อโมริมต้องการความแน่นอนจากนายทวารชาวแคเมรูนอย่างมาก ดังนั้นการมีเขายืนเฝ้าเสาน่าจะทำให้แนวรับค่อนข้างอุ่นใจ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเกมรุกของสเปอร์ค่อนข้างดุดัน ฉะนั้นทีมจึงต้องการความมหัศจรรย์ของโอนาน่า และด้วยประสบการณ์ของเจ้าตัวน่าจะมีประโยชน์กับทีมมากๆ กองหลังมาทายเดลิก แฮร์รี่ แม็กควาย ลิสโด มาร์ติเนส มีความเป็นไปได้ที่กุนซือมาดร็อกเกอร์อาจจะเลือกใช้ สาม แนวรับชุดที่บุกพลิกนรกชนะแมนซิตี้อีกครั้ง เนื่องจากทั้ง สาม คนกำลังเล่นได้อย่างเข้าขา ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องพักพวกเขา เพราะนี่จะเป็นเกมที่จะทำให้เดลิก แม็กควาย และมาร์ติเนส มีความเข้าใจในการเล่นร่วมกันมากยิ่งขึ้น และอาจจะเป็นแผงหลังที่อโมริมมองว่าน่าจะเป็นออปชั่นแรกของเขาในการจัดทีม วิงแบ็ก โนแซมมาซาอุย ดิโก ดาโล ผลงานของมาซาอุยทางฝั่งขวาถือว่าโดดเด่นอย่างมาก นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และฟอร์มยิ่งร้อนแรงอย่างมากในยุคที่อโมริมกุมบังเหียน ดังนั้นฟอร์มการเล่นของเขาในการเล่นเกมรุกและรับถือว่าไว้วางใจได้เสมอ ขณะที่ดาโลยังคงต้องไปยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายต่อไป แม้ฟอร์มจะลุ่มๆดอนๆ แต่ในเกมกับแมนซิตี้ถือว่าใช้ได้ ฉะนั้นนี่จะเป็นโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง กองกลางค็อบบี้ไมนู มานูเอล อูกาเต้จากกรณีที่เมาส์มีปัญหาบาดเจ็บนี่จึงเป็นโอกาสดีที่จะส่งไมนูลงเป็นตัวจริง หลังเกมกับแมนซิตี้นักเตะลงมาเป็นตัวสำรอง และโชว์ฟอร์มได้ดีเยี่ยมในการเชื่อมแดนกลางกับแนวรุก ขณะที่อูกาเต้เริ่มโดดเด่นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการตัดเกมและการคุมจังหวะการเล่น รวมทั้งการจ่ายบอลอย่างแม่นยำ ฉะนั้นทั้งสองคนน่าจะรับมือกับแผงมิดฟิลด์ของสเปอร์ได้ดีเลยทีเดียว แนวรุกอามาดเดียโล ลาสมุดฮอยลุน บรูโน่ แฟร์นันด์ สำหรับตอนนี้ไม่มีนักเตะแนวรุกคนไหนในทีมที่ฟอร์มร้อนแรงเท่ากับเดียโลอีกแล้ว ผลงานของเขาโดดเด่นตั้งแต่เริ่มซีซั่น และยิ่งมาพีคสุดๆในยุคของอโมริม ล่าสุดกับฟอร์มขั้นเทพในเกมดับซ่าแมนซิตี้ เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือกระดูกสันหลังในเกมบุกของแมนยูไนเต็ด ขณะที่กัปตันบรูโน่อาจจะต้องขยับขึ้นไปเล่นทางฝั่งซ้าย เนื่องจากแรชฟอร์ดไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้ ส่วนการ์นาโชคงเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้น สำหรับหน้าเป้าตอนนี้ฮอยลุนพึ่งพาได้มากที่สุด เพราะโจชัวเซิร์กซีเหมาะจะเป็นยางอะไหล่มากกว่า ถ้วยนี้ไก่ข่มผีเกรดก่อนเกมสเปอร์พบแมนยูไนเต็ด คู่สุดท้ายประจำรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ถือเป็นคู่ใหญ่ประจำรอบนี้ด้วย เมื่อท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งคู่ต่างก็เป็นทีมใหญ่แถมเพิ่งได้กำลังใจที่ดีมาหมาดๆจากการที่สเปอร์ถล่มเซาท์แฮมป์ตัน ห้าต่อศูนย์ ส่วนแมนยูไนเต็ดเพิ่งมีชัยเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง ซึ่งเราจะมาดูถึงเกรดของคู่นี้เพื่อเป็นการรับกระแสเกมนี้กัน การเจอกันในถ้วยนี้ ในสมัยที่ยังใช้ชื่ออื่นด้วยนั้นคู่นี้เคยเจอกันในถ้วยลีกคัพมาแล้ว แปด ครั้ง ซึ่งสเปอร์เป็นฝ่ายเอาชนะได้ ห้า หน ขณะที่แมนเต็ดเป็นฝ่ายได้เฮ สาม ครั้งในกรณีที่นับรวมช่วงต่อเวลาพิเศษ และช่วงดวลจุดโทษเข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามถ้านับเป็นการเจอกัน สอง ครั้งหลังสุดในถ้วยนี้ แมนยูไนเต็ดก็เป็นฝ่ายที่สุขสมหวังทั้งสองหน นั่นคือรอบชิงชนะเลิศของฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า ที่ทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันชนะในช่วงดวลจุดโทษ สี่ต่อหนึ่ง หลังจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ และซีซั่น สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ที่แมนเต็ดชนะไป สองต่อศูนย์ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่จริงแล้วจากทั้งหมด สาม นัดที่สเปอร์ได้เฝ้าบ้านเจอแมนเต็ดในถ้วยนี้นั้น พวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด แต่ทั้ง สาม เกมที่ว่ามันเกิดขึ้นสมัยที่ไก่เดือยทองยังเล่นอยู่ที่ไวท์ฮาร์ทเลน จะมีครั้งที่ สี่ หรือไม่ นี่จะถือเป็นการสัมผัสเกมคาราบาวคัพครั้งแรกของรูเบนอโมริม เฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูไนเต็ด เพราะตอนรอบ สาม ที่ปีศาจแดงถล่มบาร์นสลีย์ เจ็ดต่อศูนย์ กุนซือของทีมคือเอริกเทนฮาก ส่วนวันที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ ห้าต่อสอง ในรอบ สี่ คนที่คุมทีมก็คือรุดฟานนิสเตอรอย ทั้งนี้ในประวัติศาสตร์ของศึกลีกคัพเคยมีเพียง สาม ครั้งเท่านั้น ที่มีทีมใดทีมหนึ่งใช้กุนซือไม่ซ้ำหน้ากันเลย ในฤดูกาลเดียวกัน แต่ทีมนั้นๆยังผ่านเข้ารอบได้ถึง สาม รอบติดต่อกัน ได้แก่ซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เซาท์แฮมป์ตันชุดซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รวมถึงวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ยิงกระจายอีกไหวไหม แน่นอนว่าการเยือนสเปอร์ถือเป็นเกมสุดหินจนแค่จะทำประตูให้ได้หนึ่งลูกก็อาจจะเป็นงานยากสำหรับแมนเต็ดแล้ว แต่ถ้าเกิดพวกเขาทำได้อย่างน้อย ห้า ลูก มันก็จะทำให้แมนเต็ดเป็นทีมที่สองในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูต่อหนึ่งเกม ในถ้วยนี้ได้มากถึง สาม นัดติดต่อกัน โดยทีมเดียวที่ทำอย่างนั้นได้ในตอนนี้ก็คือเชลซีชุดฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพั พันสิบสาม ที่เคยชนะวูฟ หกต่อศูนย์ เฉือนแมนยูไนเต็ด ห้าต่อสี่ ในช่วงต่อเวลาพิเศษและถล่มลีดส์ยูไนเต็ด ห้าต่อหนึ่ง ตัวอันตรายของทั้งสองทีม เดยัน คูลูเซฟสกี้ถือว่าทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษกับการเล่นคาราบาวคัพในฤดูกาลนี้ เพราะเขาทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์จนทำให้เขาถือเป็นหนึ่งในสี่นักเตะที่ทำแอสซิสต์ในศึกคาราบาวคัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้มากที่สุด อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งคนที่แอสซิสต์ถ้วยนี้ได้เยอะเท่ากับเขาก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นอาเลนโด การ์นาโชปีกของแมนยูไนเต็ดนั่นเอง โดยตัวการ์นาโชยังทำประตูไปแล้ว สาม ลูกด้วย ทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดของรายการนี้ในฤดูกาลปัจจุบันที่จำนวน หก ลูก พี่เจ๋งรับแรชควรบอกโค้ชตรงๆไม่ใช่สัมภาษณ์ผ่านสื่อ รูเบน อโมริมยอมรับว่าอยากให้มาคัส แรชฟอร์ดคุยกับเขาก่อนหลังไปสัมภาษณ์เป็นในว่าพร้อมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แรชฟอร์ดจะพลาดลงสนามให้ปีศาจแดงอีกครั้งในศึกคาราบาวคัพ รอบก่อนรองชนะเลิศพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์คืนวันพฤหัสบดีนี้ ดาวยิงลูกหม้อไร้ชื่อในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และไม่ได้เดินทางไปลอนดอนพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ อนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตกเป็นเครื่องหมายคำถามเมื่อให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ อาโมริมยังไม่ได้คุยกับแรชฟอร์ดแต่ยอมรับว่าต้องการให้ผู้เล่นคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของตัวเอง เมื่อถูกถามว่าถ้าเป็นเขาแล้วจะสัมภาษณ์ผ่านสื่อหรือพูดคุยกับผู้จัดการทีมเป็นการส่วนตัว อาโมริมกล่าวว่าถ้าเป็นผมผมอาจจะคุยกับผู้จัดการทีมนะ แต่พวกเรามาโฟกัสที่เกมกับท็อตแนมกันเถอะ เกมกับท็อตแนมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อาเลฮันโด การ์นาโชซึ่งถูก drop ด้วยอีกคนจากเกมกับแมนซิตี้กลับมามีชื่ออยู่ในทีมอีกครั้ง เขาฝึกซ้อมได้ดีมาก เขาดูไม่ค่อยแฮปปี้กับผมสักเท่าไหร่ และนั่นก็สมบูรณ์แบบ ผมมีความสุขมากๆ เพราะผมจะทำแบบเดียวกัน เขาพร้อมสำหรับเกมนี้แล้ว อาโมริมกล่าว อย่างไรก็ตามเมสันเมาส์เข้าพบผู้เชี่ยวชาญเมื่อวันพุธเพื่อประเมินว่าอาการบาดเจ็บล่าสุดจะทำให้เขาต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน เขาเสียใจมากๆ ผิดหวังสุดๆ ดังนั้นเราต้องช่วยเหลือเขา เทรนเนอร์วัย สามสิบเก้า ปีกล่าวเสริม มีตัวอย่างให้เห็นทางออกอนาคตแรชฟอร์ดกับแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง หลังจากถูกตัดออกจากทีมชุดบุกเหยียบจมูกอดีตร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ก่อนมีกระแสข่าวตามมาว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยมาคัสแรชฟอร์ดออกจากทีมในราคาย่อมเยา เมื่อวานเจ้าตัวแสดงความเคลื่อนไหวออกมาด้วยการเชิญคนข่าวระดับแกนกูรูอย่างเฮนรี่วินเตอร์มาสอบปากคำ คีย์เวิร์ดที่ถูกตัดออกมานำเสนอจากบรรดาสรรพสื่อจนกลายเป็นข่าวใหญ่คือคำพูดที่ว่าผมพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายใหม่ อืมนะ สอง ผมอ่านบทสัมภาษณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วนะครับ พลางดูบริบทรอบด้านอย่างถี่ถ้วน ประโยคนี้มันตีความเป็นอื่นใดไปไม่ได้เลย นอกจากยอมรับในโชคชะตา คำถามต่อมาคือแล้วทีมใดจะรับไปอุปการะ ค่าตัวอาจไม่ใช่ปัญหาเพราะแมนเต็ดน่าจะยอมขายในราคาถูกเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยที่มหาศาลเกินไป จนทำให้ตัวเองลำบาก เฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ได้ไปเล่นใน ยู ซี แอล ที่เป็นแหล่งขุมทรัพย์ ค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์บวกโบนัส เจ็ดจุดห้า หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์ ถามว่าทีมใดจะยอมวอดวายให้ผู้เล่นที่ชอบลงไปเดิน เออระเหยลอยชายในสนาม เห็นจะมีแต่พวกโคตรเศรษฐีที่เมืองทะเลทรายเท่านั้นที่พร้อมจะหน้ามืด แต่มันไม่เร็วเกินไปสำหรับนักเตะที่อายุเพิ่งจะ ยี่สิบเจ็ด เหรอ ที่ระยำคือเหลือสัญญากับปีศาจแดงจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด สาม ผมผู้ซึ่งเอาใจช่วยนักเตะประเภทลูกหม้อทุกตัวที่ถือกำเนิดของปีศาจแดงเป็นพิเศษมาตลอด ต่อให้ทำตัวหน้าโมโหขนาดไหน ลึกๆแล้วก็แอบเอาใจช่วยมากกว่าการขับใสไล่ส่ง มาคัส แรชฟอร์ดเป็นผู้เล่นที่มีของนะครับ ทั้งคล่องแคล่วและปราดเปรียว แถมตะบันตะข่ายได้เด็ดขาดและหนักหน่วงดีนักแล เพียงแต่ใจจิ๋มมดตะนอยไปหน่อย จังหวะเบียดจังหวะปะทะการแสดงความมุ่งมั่นและทุ่มเทออกมาไม่ได้ครึ่งของเวนรูนี่ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจนกระทั่งหลุดออกไปจากสายตาของผู้จัดการทีม ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ สิ่งที่แรดควรทำคือปรับปรุงตัวด้วยการแสดงความมุ่งมั่น และทุ่มเทให้มากกว่าเดิม ทั้งในสนามฝึกซ้อมและในการศึก เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเอาชนะใจผู้เป็นกุนซือให้ได้ เพราะตัวเองมีฝีเท้าอยู่แล้ว ไม่ใช่ออกมาบอกประมาณว่ากูยอมแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูย้ายก็ได้ครับ เรียนตามตรงว่ามันแทบไม่ต่างจากตอนที่เจดอนซานโชถูกเอริกเทนฮากตัดออกจากทีม ในเกมเยือนอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละ คือเลือกที่จะใช้ปากพูดมากกว่าการกระทำ สี่ ทางออกของเรื่องนี้ ถ้าไม่ไปซาอุก็คงต้องปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัว แล้วช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนใหญ่เหมือนเดิม ห้า ว่าแล้วก็นึกถึงตอนจบในทีมปีศาจแดงของปอป็อกบาหรือเจสซี่ลินการ์ดและอีกปยาน จริงๆผมเห็นใจลูกกรอกขนองพวกนี้ที่เติบโตขึ้นมาแบกความหวังของบรรดาเด็กผีที่ใจร้อน และต้องการเห็นแมนเต็ดกลับมาจากป่าช้าอีกครั้ง ผมเอือมระอากับสิ่งที่มาคัส แรชฟอร์ดแสดงออกมาบนฟลอร์หญ้าเหมือนผู้มีจิตศรัทธาในเรดเดวิลส่วนใหญ่นั่นแหละ แถมบ่อยครั้งที่สบถออกมาแบบไม่รู้ตัวว่ามึงทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย เพียงแต่อีกใจหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะแอบเอาใจช่วย จนถ้าอยู่ใกล้ๆก็อยากจะบอกมันเหลือเกินว่า หนุ่มน้า หนุ่มน้า ทุย ไม่ใช่ผมอยากจะบอกว่าสู้หน่อยดิวะ ไอ้หอก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ